10 ลักษณะผู้หญิงแกร่งและเก่ง ข้อแรก ลักษณะแรก ผู้หญิงเหล่านี้จะมีความมั่นใจสูง ผู้หญิงสมัยใหม่ที่มีความสามารถและประสบความสำเร็จ ล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือความมั่นใจในตนเอง ทุกสิ่งที่พวกเธอลงมือทำจะมาพร้อมกับความมั่นใจ การแสดงออกทั้งทางกริยา ท่าทาง ล้วนเด่นชัดกว่า พวกเธอจะเข้มแข็งและก็ค่อนข้างแกร่งมาก ลักษณะข้อที่2 ผู้หญิงเหล่านี้จะพัฒนาความสามารถ ผู้หญิงที่แกร่งจะมีความสามารถสูงไม่แพ้ใคร และบ่อยครั้งก็เหนือกว่าซะอีก ทำเอาผู้ชายต้องอายกันเป็นแถวก็มี แต่ความสามารถที่จะได้มานั้นมันก็ต้องผ่านการฝึกฝนทักษะและเตรียมความพร้อม ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ย อยู่ดีๆจะเก่งขึ้นมาทันทีไม่ได้ คนที่เข้มแข็งและเก่งจริง จะมีจุดเด่นหรือว่าความสามารถ ไม่อาศัยแค่เพียงหน้าตาที่สวยเพียงอย่างเดียว ถึงจะเป็นที่ยอมรับของคนอื่น ต้องมีสมองด้วยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว ลักษณะข้อที่ 3 ผู้หญิงเหล่านี้จะไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ คนที่เก่งและสตรองจะไม่ยอมใช้ความเป็นผู้หญิงสร้างข้อได้เปรียบ พวกเธอจะพยายามทำทุกอย่าง อย่างเท่าเทียมกับคนอื่น ผู้ชายทำยังไง ผู้หญิงก็ทำแบบนั้น และยิ่งคนที่เป็นหัวหน้า บ่อยครั้งที่มีความเป็นลูกผู้ชายมากกว่าลูกน้องซะอีก พวกเธอมักจะแสดงความเป็นผู้นำ ปกป้องผู้บังคับบัญชา แสดงความรับผิดชอบทุกการกระทำ และทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ลักษณะที่ 4 คุณสมบัติที่ 4 ก็คือพวกเธอจะทำงานหนักกว่าคนอื่น การทำงานหนักจะช่วยพัฒนาความสามารถเฉพาะด้าน และก็เพิ่มโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายไปในตัว ผู้หญิงที่เก่งจะทำงานหนักไม่แพ้คนอื่น แต่อย่างไรก็ตามคำว่าทำงานหนัก ไม่จำเป็นที่ต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ อดหลับอดนอน เพื่อแสดงออกว่าตัวเองทำงานหนัก แต่พวกเธอจะทำอย่างชาญฉลาด มีไหวพริบ รู้จักวางแผน เชื่อมั่นในงานที่ทำ พร้อมกับทำอย่างต่อเนื่อง จนประสบกับผลลัพธ์ที่ต้องการ คุณสมบัติข้อที่ 5 ผู้หญิงเหล่านี้จะมองว่าทุกวินาทีมีค่า การบริหารเวลาที่ดีที่สุด คือบริหารงานแบบวินาที ไม่ใช่แค่รายชั่วโมงเหมือนสมัยก่อน แต่อย่างไรก็ตาม ผู้หญิงที่แกร่ง จะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุด มีการจัดวาง มีการวางแผนในการทำงานล่วงหน้า อย่างน้อยก็ประมาณ1วัน และก็มีเป้าหมายระยะยาว รายวันไปจนถึงรายปีว่าจะต้องพยายามบรรลุเป้าหมายสิ่งใดบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง พวกเธอเหล่านี้จะไม่มัวเสียเวลาไปกับ Facebook หรือว่ามัวนั่งแชทนั่งตอบไลน์คุยโทรศัพท์เมาท์มอย จับกลุ่มนินทากับเพื่อน แต่จะใช้เวลาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อที่จะกลับไปให้เวลากับครอบครัว หรือไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ ลักษณะที่ 6 ผู้หญิงเหล่านี้จะให้ความสำคัญกับครอบครัว เธอจะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะพยายามทำงานอย่างหนัก แล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่สูงมาก แต่ก็พยายามที่จะจัดสรรเกี่ยวกับเวลาเนี่ยจัดสรรเวลาของตัวเอง แบ่งให้กับงาน และก็แบ่งให้ครอบครัวอย่างไม่เสียสมดุล ทั้งนี้ก็คงไม่มีประโยชน์ ถ้างานรุ่ง แต่ครอบครัวแตกแยกไม่มีความสุขเนาะ ลักษณะข้อที่ 7 ผู้หญิงเหล่านี้จะมีความเป็นผู้นำ การที่จะต้องมีลูกน้องที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการเนี่ย มันจำเป็นอย่างมากที่จะต้องฝึกฝนทักษะของความเป็นผู้นำ เพราะถ้าหากขาดไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จดังที่ใจตั้งไว้ได้ ยิ่งมีลูกน้องเป็นผู้ชาย ยิ่งต้องแสดงความสามารถ และความเป็นผู้นำให้พวกเขายอมรับ บางครั้งอาจจะต้องทำงานหนักกว่าหัวหน้าที่เป็นผู้ชาย เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่ถ้ามีความสามารถจริง แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง ไม่ว่าใครก็ต้องยอมศิโรราบอย่างแน่นอน ลักษณะข้อที่ 8 พวกเธอหาเงินเก่ง และบริหารเงินเป็น คงไม่มีใครอยากที่จะเป็นผู้หญิงเก่งแต่ไส้แห้ง ไม่มีรายได้พอใช้ ผู้หญิงที่เก่ง พวกเธอจะโฟกัสกับรายได้ และก็ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้ ก็จะนำเงินไปลงทุนเพื่อให้งอกเงย บางคนทำงานประจำแล้วก็ยังทำธุรกิจเสริม ซื้อขายของออนไลน์ นอกจากนี้ก็ยังใช้เงินเป็น จะไม่ซื้อของที่ฟุ่มเฟือย อดเปรี้ยวไว้กินหวานจะนำเงินไปลงทุน แทนที่จะใช้เที่ยวช้อปปิ้งสุรุ่ยสุร่าย ลักษณะข้อที่ 9 ผู้หญิงเหล่านี้จะไม่มัวมองหาแต่ความรัก ผู้หญิงที่เป็นที่ต้องการของผู้ชาย ไม่จำเป็นที่จะต้องสวยเลิศเลอ perfect อย่างกับนางฟ้า เพียงแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีบุคลิกภาพที่ดีก็เพียงพอแล้ว ผู้หญิงเก่ง พวกเธอจะเข้าใจตรงจุดนี้ดี และเชื่อว่าถ้าเราทำตัวให้ดีเพียงพอ เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาชอบเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องใฝ่หาผู้ชายตลอดเวลา ตามหาความรักจนเกินงาม เพราะนอกจากจะทำให้ดูแย่แล้วเนี่ย มันยังทำให้ดูเสียเวลาไปโดยไม่มีอะไรที่มีประโยชน์กลับคืนมาเลย ลักษณะที่ 10 ผู้หญิงเหล่านี้จะส่งเสริมผู้หญิงคนอื่นให้ก้าวหน้าไปด้วย ผู้หญิงที่เก่งจริงจะไม่มัวแต่อิจฉาของผู้หญิงคนอื่น ไม่มัวอิจฉาผู้หญิงคนอื่น ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาก้าวหน้าในที่การงาน ในการทำงานในวงการของตัวเองจนเกินงาม แต่พวกเธอจะส่งเสริมซึ่งกันและกัน และก็คอยช่วยเหลือกัน แบ่งปันความคิดหรือว่าไอเดียที่มีประโยชน์ต่อกัน สร้างเครือข่ายแห่งผู้หญิงที่แกร่งขึ้นมา คนที่เป็นผู้นำของกลุ่มมักจะเป็นคนที่ให้มากกว่ารับ และก็มีวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำสูงสุด คนเหล่านี้จะเป็นพวกที่จะไม่มีวันก้าวหน้าไปไหน ถ้าเกิดว่ามัวแต่พูดทิ่มแทงทำร้ายคนอื่น สรุปเลยก็คือตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสเจอกับผู้หญิงหลายๆคนที่เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมาย แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะมีนิสัยคล้ายกัน ส่วนใหญ่มักจะมีความมั่นใจสูงมาก เชื่อมั่นในตัวเอง มีความสามารถที่โดดเด่น รู้จักการบริหารคน แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง ไม่แคร์เรื่องของความรัก ไม่แคร์มากมาย ไอ้ที่ว่าจะมีแฟนหรือไม่ ก็จะให้โอกาสคนอื่น โดยเฉพาะผู้หญิงด้วยกัน ให้เติบโตในหน้าที่การงาน ดังนั้น หากนำอุปนิสัยเหล่านี้มาปรับใช้อย่างน้อยก็จะเพิ่มโอกาสสู่ความสำเร็จ